สวัสดีค่ะ
Nova ไม่กลับมาสงกรานต์อีกแล้วเหรอ อาม่าบอกว่าลูกหายไปเหมือนผีเลยนะ กลับบ้านเถอะนะลูก
ช่วงนี้หนูยุ่งยุ่งอะค่ะ
ยุ่งกับการร้องไห้อยู่เหรอลูก เห็นในไอจีลูกไม่ได้ดูเศร้าเลยนะ
แม่อะ
กลับมานะก่อนที่อาม่าจะเอาเรื่องรักๆใคร่ๆของลูกอะไปแทงหวยอีก
ได้ได้ เดี๋ยวหนูจะกลับค่ะ
เฮ้ คนในอนาคต ฉันเอง เราเอง ฉันว่าตอนเนี้ยฉันตกหลุมรักคนคนหนึ่งเข้าแล้วล่ะ
คือเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง คือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะชอบฉันไหมนะ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยฉันก็อยากเล่าให้เธอฟัง ก็คือเวลาที่ฉันเนี่ยอยู่ใกล้เขาแล้วเขาหัวเราะ ฉันรู้สึกว่า ฉันแบบตื่นเต้นมากเลยล่ะ หรือว่าตอนที่เขาเนี่ยแตะตัวฉัน ฉันรู้สึกแบบขาดอากาศหายใจแบบหายใจไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าในหนังเนี่ยมันจะมีแบบนี้หรือเปล่า แต่ฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้ฉันจะกลัวแต่ก็มีความสุขไปด้วย ฉันอยากเล่าให้เธอฟังถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะชอบฉันหรือเปล่า หรือว่าเขาชอบผู้หญิงไหม แต่ฉันชอบเขามากเลยแหละ ยังไงก็สวัสดีนะ
คนในอนาคต ตอนนี้เธอยังโอเคอยู่หรือเปล่า หรือว่า
ยังมีความสุขดีอยู่ไหม ยังภูมิใจในตัวเองอยู่หรือเปล่า ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่ายังไงซะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการที่เรารักตัวเอง
ฉันเนี่ยรักตัวเองนะ บ๊ายบาย บาย
สวัสดีค่ะ ฉันในวัย 28 ปี ฉันยังจำความรู้สึกตอนอายุ 15 ได้ ทั้งความกลัว ความกล้า แล้วก็ ความเป็นตัวเองต่างๆ ยังไงก็ขอบคุณนะที่เตือนฉันอีกครั้งหนึ่ง